กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานกรอบพระประซุ้มนะครับผม ก็อันนี้ยังไม่ได้พับหลังนะครับ จะมาโชว์ให้ดูนะฮะ อันนี้มันเป็นแสง พอแสงทำให้สีกรอบมันจืดนะครับ จริงๆแล้วสีเข้มตัวจริงสีเข้มกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งหลังคลิปนี้ให้ดูนะครับนะครับว่าตัวกรอบมันจะเป็นสีเข้มกว่านี้เยอะนะฮะ อันนี้เป็นแสงมาทำให้สีมันเป็นอย่างนี้ นี่จะโชว์ให้ดูว่ากรอบที่ยังไม่พับเนี่ย เป็นยังไงนะฮะ หนานะครับ ที่ร้านใช้ทองเยอะค่อนข้างเยอะกว่าทองตลาดนะฮะ มันถึงได้ลวดลายมันได้ลึกกว่า แล้วก็ดูมีมุมมองในการตัดมุมได้ค่อนข้างจะเงากว่านะครับ ร้านอื่นนะครับผม ก็เนี่ยเราสังเกตดูว่าไม่ไม่บางเลยครับ หนานะฮะ เคลื่อนไหวยากอยู่นะ นี่ครับ แผ่นหลังก็หนานะฮะ ไม่บางนะครับ นี่ครับ ลายด้านหลังที่ยังไม่พับก็จะสวยนะครับ พอพับแล้วมันก็จะกินระยะไปนิดหนึ่ง ดูมาเรื่อยๆนะฮะ ด้านข้าง ไอ้ด้านขอบสิครับ แล้วก็สามลอนติดไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์เลยนะฮะ ส่วนหน้าสิงห์นี่ฮะ ก็จะเห็นเป็นตัดเงาจุนทรายครับ เงาสิงห์เงาแวบเลย อย่างนี้ฮะ ส่วนนี้เป็นแข้งสิงห์ฮะ ติดพญานาคนะครับ ก็จะองค์นี้ก็จะหนักนิดนึง หนักกว่าปกติหน่อยนะฮะ ข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็แกะลวดลายกนกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้พับก็เลย เอามาให้ดูก่อนว่าจริงๆมันมันมันหนักไม่เหตุผลว่าทำไมลูกค้าส่วนมากที่โทรมาถามว่าถามราคาแล้วมันทำไมมันสูงจังนะฮะ นี่ก็กรอบนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างที่แสดงชัดเจนว่ามันไม่บางเลยนะฮะในเหตุผลว่าทำไมทองกรอบมันถึงสูงราคามันถึงสูงมันไม่ได้สูงเพราะว่าค่าแรงอย่างเดียวนะครับ สูงเพราะว่าตัวกรอบด้วยนะครับ แข็งแรงแน่นอน การันตีถ้าใส่ไม่สมบุกสมบันนี่มีสิบปีขึ้นสบายๆห่วงก็ทนนะครับ เพราะว่าทำไว้สำหรับการไม่ฉีกแน่นอนตรงนี้นะครับ ท่านที่ทำกรอบพระเอาไปทำกันได้นะครับ ปะปะแบบนี้ครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีสำหรับการทำกรอบนะครับ ที่จะทำให้หูมันแข็งแรงขึ้นนะฮะ เอาไปพัฒนากรอบของท่านได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ก็โอเคครับส่วนภาพนิ่งเดี๋ยวผมไม่ให้ขึ้นไว้ด้านหลังคลิปนะครับ ท่านใดชอบดูภาพนิ่งก็ได้ดูด้านหลังเลยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมนะครับ เป็นงานสำเร็จรูปงานที่เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็งานจิวเวลรี่ต่างๆ ได้ที่ Facebook นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอ้ย กดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับผม แล้วก็ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงก็มี ไลน์ แอดกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนคลิปด้วยนะครับผม โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.